กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะคะ อยู่กับเรา Toei over ค่ะ คลิปนี้เรามีเน็ตฟรีของ TrueMove H จะมาแจกมีทั้งหมด 7 ตัว ให้ทุกท่านลองเอาไปสมัครกันดูให้ครบทุกตัวเลยนะคะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปสมัครขอแนะนำห้ามมีเงินในซิมเด็ดขาด ป้องกันการโดนหักเงินค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปดูรหัสเน็ตฟรีตัวแรกกันเลยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 935 ดอกจัน 37 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 5 กิก อายุการใช้งาน 30 วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่ 2 ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 935 ดอกจัน 38 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 10 กิก อายุการใช้งาน 30 วันค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ 3 ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2 กิก อายุการใช้งาน 30 วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวที่ 4 ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 840 ดอก ขออภัยค่ะ สี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะคะ อายุการใช้งาน 6 เดือนค่ะ ไปดูตัวที่ 5 กันต่อเลยค่ะ ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 878 ดอกจัน 88 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 1 กิก อายุการใช้งาน 1 วันค่ะ สามารถเลือกรับเป็นโทรฟรีได้นะคะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยค่ะ ตัวที่ 6 ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 935 ดอกจัน 52 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2 กิก อายุการใช้งาน 30 วันค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวที่ 7 ให้ทุกคนกดไปที่ดอกจัน 878 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมค่ะ ความเร็วเน็ตอยู่ที่ 320 MB อายุการใช้งาน 1 วันค่ะ ให้ทุกท่านกดสมัครเน็ตฟรีที่แจกไปให้ครบทุกตัวเลยนะคะ หวังว่าจะมีสักตัวที่ใช้ได้สำหรับใครที่สมัครได้ก็ยินดีด้วยนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็ขออภัยด้วยค่ะ